สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคนครับเอ่อเนื่องจากขณะนี้มีสถานการณ์โควิดเราไม่ได้มีโอกาสได้พบกันก็ถือโอกาสนี้นะครับในการทำคลิปเพื่อทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับในส่วนที่จะทำความเข้าใจนะครับประเด็นที่หนึ่งเรื่องของสถานการณ์โควิดเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันของจังหวัดตราดเรามีคลัสเตอร์ใหม่คือคลัสเตอร์กลางนาซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนของเราเรามีนักเรียนที่อยู่ในคลัสเตอร์กลางนาเนี่ยร้อยกว่าคนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องขยายการมาเรียน onsite ของโรงเรียนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมจึงถือโอกาสนี้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการให้นักเรียนนะครับมารับอุปกรณ์การเรียนนะครับกับนำใบเสร็จรับเงินมารับเงินค่าเสื้อผ้านะครับและให้นักเรียนมารับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนคือมารับงานจากคุณครูไปทำที่บ้านนะครับเรื่องหนังสือเรียนกับอุปกรณ์การเรียนที่โรงเรียนจัดไว้ให้ส่วนที่สองก็คือเรื่องของชี้แจงเรื่องของการเงินนะครับเราเก็บค่าเล่าเรียนหกร้อยบาทนะครับเนื่องจากว่ามีคุณครูต่างประเทศที่เข้ามาไม่ได้นะครับคุณครูภาษาอังกฤษกลับไปต่างประเทศด้วยสถานการณ์โควิดเข้ามาจัดการเรียนการสอนยังไม่ได้นะครับเราก็ใช้คุณครูประจำการนะครับสอนนะครับโดยเฉพาะครูภาษาอังกฤษซึ่งเป็นเจ้าของภาษากับครูภาษาจีนนะครับเราจึงลดค่าเทอมลงเหลือหกร้อยบาทส่วนนักเรียนที่เข้าใหม่ก็มีเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยบาทคือค่าสมาคมผู้ปกครองนะครับเราเก็บครั้งเดียวสองร้อยบาทจนนักเรียนจบนะครับส่วนผู้ปกครองที่มีนักเรียนในปกครองเรียนอยู่เดิมแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเสียนะครับเราเก็บเพียงแค่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มอีกสองร้อยบาทค่าประกันชีวิตสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ ซึ่งเก็บเป็นรายปี เราเริ่ม คุ้มครองตั้งแต่วันที่หนึ่ง พฤษภาคม นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ นะครับประกันได้ มีผลคุ้มครอง นักเรียนแล้ว นักเรียน คนไหนประสบอุบัติเหตุ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย สามารถเอาใบเสร็จรับเงินมาเบิกที่คุณครูอนามัย ของโรงเรียนได้เรื่องที่สองเรื่องของ การจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาถึงวันที่สามสิบมิถุนา นะครับเราจะมีการเรียนการสอน ในสี่รูปแบบ นะครับหนึ่งคือการเรียน ออนไลน์สองการเรียน on air สามการเรียน on demand และสี่การเรียน on hand นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งก็จะมีการเรียน onsite นะครับหนึ่งกรกฎาคมนักเรียนก็จะมาเรียน onsite ที่โรงเรียนคือเปิดเรียน ตามปกติ ในช่วงนี้ก็คงต้องฝากท่านผู้ปกครอง ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในการเรียนออนไลน์ที่บ้านเพราะคุณครูก็จะเช็คเวลาเรียนส่วนในขณะนี้โรงเรียนได้ทำ ปฏิทิน การพบปะกับผู้ปกครองกับนักเรียนเป็นรายชั้นเรียนกันเป็นช่วงๆไปนะครับเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปก็นัดนักเรียนกับผู้ปกครองโดยเฉพาะมารับอุปกรณ์การเรียนเอาใบเสร็จ รับเงินค่าเสื้อผ้านะครับมา เบิกเงินนะครับมาจ่ายค่าเทอมและค่าประกันแล้วก็มารับสื่อการเรียนการสอนจากคุณครูมารับงานจากคุณครูนะครับซึ่งเป็น on hand ทั้งหมด นะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอน หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์ นะครับเรา ก็ให้นักเรียนเรียนนะครับและ เราจะต้องมีการชดเชยอีกสิบวัน นะครับซึ่ง หลักๆก็จะมีการเพิ่ม ชั่วโมงเรียน ให้กับนักเรียนให้ครบ เนื่องจากว่าเราจะขาดไปสิบวัน นะครับ เพราะฉะนั้นในวิชาที่มี ศูนย์จุดห้า หน่วยกิต ก็จะต้องชดเชย สอง ชั่วโมง รายวิชาที่มีหนึ่งหน่วยกิต ก็ สี่ชั่วโมงรายวิชา หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตก็ หก ชั่วโมงนะครับซึ่งนักเรียนต้องต้องเรียน เพิ่มขึ้นครับก็ก็ฝากผู้ปกครองนะครับช่วย กำชับและอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนได้เข้าเรียนตามตารางสอนที่ครูที่ปรึกษาส่งไปให้นะครับ เรื่องที่สามนะครับ คือเรื่องของการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งเราจะทำหลักสูตรสมรรถนะให้กับผู้เรียนนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ที่คุณครูจะส่งให้คือการทำแบบวิเคราะห์ของจอห์นแอร์ฮอลแลนด์กับของแรงงานนะครับ ในสองส่วนนี้มันเหมือนกับการทำข้อสอบนะครับ ซึ่งอยากให้ท่านผู้ปกครองช่วยนักเรียนในการตัดสินใจในการวิเคราะห์ตนเอง เช่นนะครับ ในเรื่องของความชอบของนักเรียนนะครับ นักเรียนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ ในเรื่องของทัศนคตินะครับ เรื่องบุคลิกภาพของนักเรียนนะครับ เรื่องวิชาเรียนนะครับ เรื่องการความต้องการที่จะไปเรียนต่อในอนาคตเพื่อประกอบอาชีพเราอยากประกอบอาชีพอะไร ในสองส่วนนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเพื่อประมวลผลนะครับ ในสิ่งที่นักเรียนอยากจะเรียนยกตัวอย่าง เช่น อยากเป็นหมอ อยากเป็นครู อยากเป็นพยาบาลนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ผู้ปกครองจะได้มีส่วนช่วยนักเรียนในการตัดสินใจที่จะเรียนต่อ เพื่อเอาในส่วนนี้มาประมวลผลแล้วจัดวิชาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนต้องการตามความต้องการของผู้ปกครองนะครับ เป็นการเตรียมตัวให้กับนักเรียนนะครับ เช่นถ้านักเรียนเรียนต่อในวิชาสามัญก็จะเพิ่มวิชาเพิ่มเติมเป็นพวกคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ให้ส่วนนักเรียนที่เป็นสายอาชีพหรือที่ไม่เกี่ยวกับวิชาสามัญ เช่นจะไปในสายของยุติธรรมนะครับ เช่นเป็นศาล เป็นผู้พิพากษา เป็นนิติกร เป็นอัยการ เป็นทนายความ เราก็จะไปในสาย อาชีพให้นะครับก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของวิชากฎหมาย ต่างๆให้แล้วก็จะทำ ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันการตอบปัญหาต่างๆให้กับผู้เรียนเป็นการ ฝึกผู้เรียนนะครับก็ฝาก ท่าน ผู้ปกครองนะครับช่วยให้นักเรียน ตัดสินใจมีส่วนร่วมกับนักเรียน และจะเอาข้อมูลเหล่านี้ มาประกอบกันนะครับคือส่วนที่หนึ่งเป็นข้อมูลที่ได้จากผู้ปกครองในการ ประมวลผลของโปรแกรมทั้งสองส่วนคือจอห์นแอลฮอลแลนด์กับ แรงงานในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคือคะแนน โอเน็ต คะแนน จี พี เอ คะแนน จี พี เอ คือคะแนนจากผลการเรียน ของนักเรียน นะครับ ส่วนที่สาม ก็คือ ทัศนคติความต้องการสภาพของครอบครัวมาประกอบการตัดสินใจในวัน ที่ พบ ผู้ปกครอง นะครับโรงเรียน ไม่ได้มีโอกาสได้พบกับ นักเรียนก็เลยต้องถือโอกาสนี้นะครับในการพบกับ ผู้ปกครอง นะครับซึ่ง ในการจัดการเรียนการสอนช่วงออนไลน์เนี่ย ถ้าผู้ปกครองมีปัญหามีอุปสรรคอะไร ก็ติดต่อกับทางโรงเรียนได้ โดยตรงโดยเฉพาะกับคุณครูที่ปรึกษา นะครับ ในการเรียนการสอนเนี่ยนักเรียนจะเรียน ทั้งวัน นะครับและก็จะมีการ ประชุม นอกรอบกับ ผู้เรียนนะครับ อีก ประมาณ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็หมายความว่า ในแต่ละชั้นเรียนเนี่ย จะมีบางชั้นเรียนก็ สิบเอ็ด รายวิชาบางชั้นเรียนก็สิบสามรายวิชาซึ่ง แต่ละวิชาเนี่ย คุณครูก็จะจัดชั่วโมงมีตติ้งเพื่อ พูดคุยกับนักเรียน ถึง เรื่องของการเรียนการสอนที่ผ่านมาในแต่ละ สัปดาห์ว่าการเรียนเป็นไงมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมนักเรียนทันหรือไม่ทัน นะครับก็จะมาร่วมกันแก้ปัญหาเพื่อให้การเรียน การสอนมีประสิทธิภาพ นะครับมีความเข้าใจมีการสื่อสารกัน โดยตรงนะครับก็ ขอให้ผู้ปกครอง นะครับได้ติดต่อกับทางโรงเรียน โดยเฉพาะกับคุณครูที่ปรึกษากับคุณครูประจำวิชาได้โดยตรง นะครับแล้วก็ผู้ปกครองก็ เข้า ห้องเรียนกับนักเรียนนะครับ นะครับทางไลน์ของห้อง นะครับ ครับก็วันนี้ก็ ขอ พบกับผู้ปกครองเพียงเท่านี้มีอะไรก็ติดต่อโรงเรียนได้โดยตรงครับก็ขอสวัสดีครับ